ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวเกมเมอร์เฉพาะไอ้ช้างนะโอเควันนี้ผมก็จะมา cast เกม UNTURNED EP หนึ่งนะฮะโอเค เราจะ มา ขี่รถแข่งแล้วก็ แล้วก็แล้วก็สอนขี่เครื่องบินฮะ โอเคไปเลย ตอนนี้ผมเสียวมากฮะ เจอแล้ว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  อ้ากระจอกเพื่อนเลย โอเค ตายไปแล้วคนหนึ่งละ โคตรโคตรน่ากลัวพวกเคียนะชอบหล่อยกู หืมชุดมึงเด่นสะดุดตาอย่างนี้ใครไม่เห็นก็ไปขายตีไปเลย ชิปกลางถนนเลยนะ โอเควันนี้ <laughs> สาวขี่เครื่องบินฮะ โอเคตกมาแล้ว โอเค กด ดับเบิลยู นะฮะ กด ดับเบิลยู ค้างเลยนะ เอ้ยเอ้ยใครยิงกูเบา ดับเบิลยู ค้างไว้นะ พอถูกแล้วคุณก็กด ตัวชี้ขวานะฮะขวาก็คือขวานะซ้ายคือซ้ายนะ แต่ล่างคือบนฮะ ลง ขึ้นก็คือลงฮะลงก็คือขึ้นฮะ ขึ้นก็คือขึ้นดิลงก็คือลงดิเออเบอร์ โอเคไปดูคนเถอะ ไปตรงไหนดีนะ ไปเมืองกันนะฮะ โอ้ยเจอคนเจอคนเจอคนนั่นนะนั่นนะนั่นนะ มันยิงเครื่องบินกูอะ เดี๋ยวเราค่อยไปหามัน โอเคลงแบบ แบบรวดเร็วนะฮะ ไม่ระเบิดเหรอ โอเคขอกินยาก่อน โอเค แอบมันนะโอเคไปกันเลย บุกนะ เมื่อกี้เจอมันแถวนี้นะ ระวังแล้วกัน กูบอกตัวเองสิเฮียบอกมันทำไม โอเค รู้สึกตรงนี้จะมันมันจะสร้างหมู่บ้านนะ ต้นไม้แบบนี้ มีรถด้วย ฟังเสียงฟังเสียงฮะฟังเสียง เมื่อกี้มันไปไหนวะ ซอมบี้หนึ่งตัว รถเลยเนี่ย เฮ้ยมันไปไหนวะ เดาเลยเข้าเมือง มันน่าจะกลัวนะ เฮ้ยติดพิษจากไหนวะเนี่ย เฮ้ยติดพิษได้ไง ยาแก้พิษกูลืม ตัวแล้ว เรียกอะไร ช่างมันฉันไม่แคร์นะผิดก็ตีติดไปเถอะ สายย่ออ่ะย่อย่อย่ออ่ะย่อย่อย่อมาเป็นสายย่ออ่ะย่อย่อย่ออ่ะย่อย่อย่อคนละเรื่องฮะ ยังไงกูซัดยังไง ตอนโตสายมาโหดนะครับ ไม่เหมือนได้ยินเสียงคนนะ โอ้เสียตัวเองเฮีย ละเมอฝันละโอเค เสร็จรถมาเลยไม่มีคนตรงนี้ แหมเสร็จรถมาฮะ โอเค ขึ้นเลย ขับอย่างนี้มันหนุกนะแต่ขับอย่างนั้นไม่หนุกฮะ เฮ้ยชนไม่ไม่ชนไม่ชน ไม่รอไม่สวยแต่จะเคี้ยวหมาแสงฮะ รถกูรถกูจะยุ่งกับรถกู โหแป๊บเดียวขี่รถจะพังละ นี่ครับคือการขี่รถของผมที่ผมขี่ไม่เป็นนะ มันเร็วไปฮะ โอเค เจอคนเอาคุ้มเกาะแม่งเลยหมันไส้ ปุ่มระเบิด ลงเนี่ยฮะขออภัยที่มันแหลกๆนะฮะ มันไม่ขออภัยฮะ อัดหัว นี่ฟังดิ ทาง ใครไปโอ้ยไอ้เหี้ยซอมบี้จากไหน เฮ้ย นะ อยู่ที่ปลอดภัยอยู่ที่ปลอดภัย แต่กูกลัวคนได้ยินมาก โอ้ยพิษพิษพิษ กูเป็นใครที่ไม่พิษมีไฟ skill skill รีบไปเร็วๆ เดี๋ยวมันมาเร็วๆเร็วๆเร็วๆ ขึ้นเร็ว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  นะครับ ที่ผมสอนไว้ฮะ แล้วผมกินไม่เป็นแล้วฮะเฮ้ย เมื่อกี้อะไรหรือเปล่า โอ้โหดูผมร่อนเนี้ยน้ำจ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแวบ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 เมื่อกี้
โต๊ะโต๊ะโต๊ะ
ไอ้เหี้ยใครเข้ามาเนี่ย
โต๊ะ
กำลังอัดคลิปเลยจ้านะไม่เป็นไรครับผม โอเคครับต่อไปฮะ พักไกลหน้ามาพักไกลหน้ามา โอเคครับขออภัยที่มีสารบคนฮะมันมีคนยิงข้างล่างฮะ แต่ผมก็รู้ว่าเป็นใครฮะ เราก็ต้องลงไปดูกัน เฮ้ยมีคนยิงเว้ย มันเก่าอ่ะ ตาตาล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 า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เป๊ะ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  ลงลงลงค่อยๆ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 ลง ลงแรงไม่ดีระเบิดตายห่า แหมจอดเครื่องบินอย่างสวยงามอลังแสง อย่างเป็นหนึ่ง ปุ้ง ระเบิดไปซะระเบิดซะระเบิดซะ ระเบิดไปซะระเบิดไปซะ ระเบิดไปสิ ระเบิดยากช่างมันฮะ ระเบิดจานระเบิดเย็นเหลือเกิน โอเคไปหาค่าคนต่อ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้ปืนกูไม่ลั่นนะแปดนัดคงที่ เอาแล้วไง เมื่อกี้ก็ปืนว่าปืนกูลั่นวะเดี๋ยวไปกอคลิปดูเอง นั่นน่ะไม่ใช่แล้วไม่ต้องกอแล้ว เฮ้ยได้ยินได้แสงได้แสงแสง ยิงโต้ตอบหน่อย มีไหม ไม่มีเหรอ เฮ้ย ด้านหลังบัว เฮ้ย หลอนแล้วเนี่ย เฮ้ยเริ่มใกล้โอ้ชัดเจนครับ ชัดเจนฮะ ทางนู้นฮะ เราใส่เราใส่มอบฮะ ไหนวะไม่มีใช่ไหม โอ้เสียวมากวันนี้คลิปผมจะอัดสักประมาณสิบสิบสิบนาทีหรือว่าสิบห้านาทีอะ โอเค Hello hello what the fuck is gentleman พองตาย fuck you ถ้าเป็นคนไทยได้ยินแน่นอนอะไรเงี้ย ถ้าเป็นคนอังกฤษก็จะก็ฟังได้รู้เรื่องนะ I am not good My name is not good พ่อสิ กูคุยกับใครเนี่ยมันก็เวอร์อะ เฮ้ยเสียวมากเลย ไม่มีกล้องด้วย เอาแล้วเอาแล้ว เฮ้ยกูยังวะ เอ้ยอยู่นั่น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 เอ้ยตายโหขึ้นมันก็แหลกเดินมันก็แหลก แหลกไปไหนแต่ ปิดกล้องมัน โอ้แหลกแหลกแหลกไปไปแล้ว โอ้ยเดินมันก็แหลก ไอ้ห่าตกที่คอมพังเลย โอเค เก็บใส่กระเป๋านะ ก็เสร็จแล้วก็ส่วนมาสักประมาณหลายๆแม็กนะ สิบแม็ก เฮ้ยไอ้สัตว์ตบล้มแม่งเลยใช่นี่แล้วอ่ะ ครั้งเดียวมึงไม่พอเอาเอามึงเอา double เลยเหรอ เดี๋ยวมึงโดนกูเดี๋ยวมึงโดนกูสัตว์เดี๋ยวมึงโดนกู เดี๋ยวมึงโดนกูผมสายเฟกครับ ผมเฟกโอโซนะครับ ทำมึงนะ โอเคลงกระสุนก่อน โอเคลงกระสุนก่อน ฟึบโอเค บุกต่อ โอ้โหสไนเลย ผมไม่มอบแล้วฮะ ยิงตอบโต้ฮะ มีเพื่อนนี้ปะวะ เริ่มเข้ามาใกล้แล้วแหละ ไม่ว่ามันยิงกูวะ ไม่ใช่มั้ง คงคิดไปเองฮะโอเค ไปกันต่อเลย ยิงตอบโต้นะ อาจจะได้ยินอาจจะได้ยินเพราะมันอยู่ใกล้กันเมื่อกี้เอาแล้วเอามาแล้ว ยิงไป เล่นอะไรเนี่ย สายหมอบอยู่ เนี่ยวะ ถ้าได้ผมตายก็อย่าว่ากันนะ หมั่นไส้นี่คือวิ่งมามากละ โซเฟไปก่อนโซเฟไปก่อนยิงดิ ยิงดิอุ้ยเป็นโลเอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้ไอ้เหี้ย อยู่ตรงหน้ากูนี่เอง โอ้โห เอ้ยเอ้ยเอ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลูกยิงอะไรอะลูก ลูกยิงอะไรเหรอ ไม่ยิงผมนะ ผมกลัวแล้วนะ จะยิงผมเลยนะ โอ้เมื่อกี้ได้ยินปาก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 เลยอะ เราคนดี ไม่มี ไม่มีเอ้ย ไม่มี เอารถคุ้มเกาะแม่งเลยสัตว์มันไส้ ใส่มือมาอีกคันเลย มา จะบินสายสมอยเป๋ เห็นไหมทนายฮะต้องสายลบมัน ปึ๊บนี่สายลบสายลบสายลบ เอาหน้าขึ้นเลยนะ มันมีพังอ่ะอย่างเงี้ย เยอะอย่าตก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  ไปสิไปข้างหน้าเว้ย โอ้ยเผื่อไม่ได้มาไหนถึงแล้วนะ คลิปนี้ ขอขอบคุณนะผู้ติดตามใครกดไลค์กดแชร์นะ มันมันอยู่ตรงนี้ โอเค คลิปนี้ ขอลาไปก่อน แต่ก่อนลา ขอไปจัดการนั่นก่อนแล้วกันนะ เฮ้ยอยู่ทำอะไรอยู่ นั่นมันอะไรนะ ผีเสื้อเรืองแสงหรือเปล่า ไปดูกันนะ เนี่ยเห็นแสงฮะทุกคนต้องเห็นอยู่แล้วแหละ ให้ขยับได้ด้วย แต่กูอย่างเงี้ย มันก็ปิดแสงเลยพวก เอ้ยใช่มีคนนะมีคน นี่ไง ข้างหน้าได้ยินเสียงยิงไหม โอเคไปเลยห้าอัน โอเคเราเราจะลงจอดน้ำบัตรนี้นะ โอเค จะตายหรือไม่ตายฮะ เชื่อมันกำลังเล่นน้ำอยู่เว้ย ขึ้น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 ก่อนขึ้นก่อน โอเค ไปเลยสักครั้งนะ ลงที่ลง เดี๋ยวละนี่เห็นแสงละ หันละหันลำเรือ หันลำเรือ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  กินยากินยากินยา ไม่นะกินไม่ทันแล้ว เออ คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ